จัดเลยครับผม
เริ่มเลยนะคะ จะเป็นริ้วค่ะ
อันนี้คือรวมทุกอย่าง
รวมทุกอย่างเหลือค่ะ
มีกี่อย่างครับ ประมาณ6-7อย่างเนาะ6อย่าง7 อย่าง
สองสี่หก แปด
8อย่างนะครับผม
เก้า
อ๋อมีเนื้อตุ๋นด้วยครับผม
เหลืออีกอย่างหนึ่ง
อืม เนื้อวางสดๆเลยนะ
นี้เลยใช่ค่ะเพราะว่าถ้าลวกไปแล้วเดี๋ยวมันจะเหนียว
ก็คือเอาน้ำร้อนๆมาราดนะ โอ้โห
ใช่ค่ะ
น่าทานมาก
เป็นน้ำ
เริ่มต้นอุ้ยใส่
ใช่
นี่
เนื้อตุ๋นด้วย
มีเนื้อตุ๋นด้วย
ตรงปกแน่นอนค่ะ
โอ้โห ตรงปกนะครับ ไม่จกตานะครับ แต่อ้วนชวนหิวมองแล้วโหหิวข้าวเลยครับเนี่ย
150 บาทนะนี่
150
แน่นแน่นหม้อ
รวมๆแล้วจะครึ่งโลแล้วเนี่ย
เป็น
นี่ก็คือน้ำเดือดๆราดลงไปเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห เรื่องใหญ่คือเรื่องกินนะ นี่โอ้โห
กระเด็น
นี่มาแล้วหม้อไฟ
เนื้อตุ๋นรวมหม้อไฟนะ
ครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรามาชิม
เนื้อตุ๋นกันนะผมร้านเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นอยู่เทพคุณากรซอย8/1นี่ครับหม้อไฟครับหม้อไฟรวมนะเนื้อนี่150 บาทนะดูให้มานะนี่ โอ้โหเป็นไง เครื่องในรวมนะมีเนื้อตุ๋นด้วย มาชิมนี่ ราดข้าวราดข้าวร้อน โอ้โหโคตรนุ่มเลยอ่ะ
หลุดเลยเนาะ
แล้วอร่อย ร้อน โอ้คล่องคอ โอเคนะผม